เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผม Pgamer นะซึ่งวันนี้พี่อยู่ในเกม Shonen Unleashed นั่นเองครับผมซึ่งเกม Shonen Unleashed เนี่ยเป็นเกมแนว Anime Battle นะครับผมที่เพิ่งเปิดใหม่เมื่อเมื่อวานเลยนะครับผม ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการปลดล็อกนะครับผม character saitama นะครับผมว่าตัวละครนี้เนี่ยมันสามารถปลดล็อกได้ยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มี requirement อะไรบ้างที่จะทำให้ตัวละครนี้เนี่ยปลดล็อกแล้วก็ใช้งานได้นั่นเองนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe สักหนึ่งทีนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมวิธีในการหา character saitama นะครับผมทุกคนจะต้องมี เจ็ด ตัวละครนะครับผมสำคัญก่อนนะที่จะต้องใช้ในการปลดล็อก achievement นั่นก็คือตัวละครโกคูลูฟี่นารูโตะอิจิโกะโจนาธานนะครับผมทันจิโร่แล้วก็อินุอิซุนอะไรวะ อิซุคุนะครับผมซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอิซุคุคือตัวอะไรนะเพราะว่าผมไม่รู้จักนะครับผม ซึ่งวิธีในการปลดล็อก character saitama นะครับผมให้ทุกคนกดไปที่ achievement นะครับผมแล้วก็ไปเช็คตรงบริเวณ character นะครับผมจะมี saitama นะครับอยู่อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งวิธีในการปลดล็อกเนี่ยคือทุกคนนะครับผมต้องใช้ เจ็ด ตัวละครนี้นะครับผมในการชนะ rank ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม เอ่ออย่างอย่างละ หนึ่ง ตัวละครแล้วก็ชนะ ห้า ครั้งนั่นเองครับผม ซึ่งถ้าทุกคนเนี่ยทำ progress ชนะ ห้า ครั้งด้วยกับตัวละครนะครับผมทั้งหมด เจ็ด ตัวเนี่ยก็จะทำการให้ขึ้น progress นั่นเองครับผมซึ่งแต่ละตัวเนี่ยจะสามารถทำได้สูงสุดแค่ ห้า ครั้งนะครับผมถ้าแต่ละตัวนั้นเนี่ยทำห้าครั้งไปแล้วก็จะไม่สามารถทำได้อีกแล้วก็ต้องเปลี่ยนตัวละครนะครับผมเป็นหนึ่งใน เจ็ด ตัวนี้นะครับผมแล้วถ้าพี่พี่แนะนำนะครับผมก็คือทำเอ่อเป็นเกี่ยวกับตัวละครเรียงตามที่มันต้องการเลยนะครับโกคูลูฟี่นารูโตะอิจิโกะอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะได้เรียงตามไปเลย เพื่อจะได้ไม่สับสนนะครับผมว่าตัวไหนทำ progress ไปแล้วหรือว่าตัวไหนยังไม่ได้ทำนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการหา character saitama ในวันนี้นะครับผมส่วนเกมนี้เนี่ยน้องๆเนี่ยอาจจะถามนะครับผมว่าทำไมมันถึงเอ้ยพี่มี code ไหมอะไรอย่างนี้ หรือว่ามันทำไมใส่ code ไม่ได้นะครับผม เอ่อเจ้าของเกมนะครับผมหรือว่า Developer แล้วก็ Owner เนี่ยเขาได้ทำการออกมาแจ้งแล้วครับใน Discord นะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยจะไม่มี code นะครับผม ถ้าใครที่พิมพ์ทับ code release ไปในช่องแชทเนี่ยก็จะไม่มี code ให้แน่นอนครับผมเพราะว่าเจ้าของเกมเนี่ยแล้วก็ Developer เขาบอกว่าเกมนี้ไม่มี code นั่นเองครับโอเคนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับวิธีการหาตัวละคร character saitama นะครับผมแล้วก็อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง code ในเกมนี้นะครับผมว่ามันมีหรือเปล่านะครับผมถ้าน้องๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่สักหนึ่งทีนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่รับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับ